แต่ว่าคุณผู้ชมคะปรับเปลี่ยนอารมณ์กันสักนิดหนึ่งเพราะว่าคือภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยอากาศหนาวเย็นเขาจัดกิจกรรมการท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายทีเดียวแต่ว่าถ้าลงไปในพื้นที่ภาคใต้ค่ะฝนตกหนักแล้วก็คลื่นลมเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงทีเดียวอย่างเมื่อวานนี้วันเดียวเนี่ยมี3เหตุการณ์นะคะที่เกิดขึ้นกับเรือของนักท่องเที่ยวที่ประสบอุบัติเหตุจากคลื่นลมแรงนั่นเองอย่างวันนี้ที่ยังต้องเตือนกันต่อก็คือคลื่นลมค่ะที่บริเวณอ่าวไทยกำลังแรงทีเดียวคลื่นสูง
ครับ ฮะ
2-4 เมตรนะคะบริเวณที่มีฝนตกเนี่ยเขาบอกว่าคลื่นสูงเนี่ย
ครับ
มากกว่า 4 เมตรนะคะเรือเล็กที่บริเวณอ่าวไทยควรที่จะงดออกจากฝั่งด้วยนะคะ
ก็อย่างที่บอกไปเป็นเทศกาลแห่งความสุขอยากให้สุขกั่นจริงๆดังนั้นเวลามีคำเตือนอะไร
ค่ะ ใช ค่ะ
ฟังแล้วก็ปฏิบัติตามกันนิดนึงโดยเฉพาะคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ
ใช่ค่ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยฉบับที่ 14 แล้วเนี่ยค่ะคือประกาศเรื่องของคลื่นลมที่บริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังแรงค่ะคลื่นสูง 2-4 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตรทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรเพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องประชาชนที่บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกต้องระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งด้วยนะคะส่วนชาวเรือที่บริเวณอ่าวไทยและอันดามันควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังแล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีฝนตกนะคะสำหรับเรือเล็กที่บริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันเวลาดังกล่าวเอาไว้ด้วยค่ะ
อย่างชลบุรีไม่ต้องลงถึงใต้แต่ชลบุรีเนี่ยก็มีทั้งหาดมีทั้งเกาะอะไรเนี่ยนะครับถ้าเทียบเรือที่แหลมบาลีไฮอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีเจ้าท่าสาขาพัทยาเนี่ยยังคงชักธงแดงขึ้นเสาคือจริงๆแล้วก็ชักแต่เมื่อวานนะคุณผู้ชมครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มีคลื่นลมแรงเหมือนกันวันนี้ก็ยังคงชักธงแดงขึ้นเสาห้ามอะไรบ้างห้ามเรือสปีดโบ๊ทนำนักท่องเที่ยว
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เป็นเรือขนาดเล็กเนี่ยออกทะเลโดยเด็ดขาดนะครับเนื่องจากมีคลื่นลมแรงนักท่องเที่ยวจะเดินทางไปกลับยังเกาะล้านต้องขึ้นเรือโดยสารขนาดใหญ่เท่านั้นอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
ค่ะ อืม
ขึ้นแล้วยังไง ต้องสวมชูชีพตลอดเวลานะไม่ใช่ว่าเอาไว้ข้างใต้แล้วเอามาถือไว้อย่างเดียวสวมเถอะเพราะว่าการสวมชูชีพเชอรี่ไม่ได้สวมได้ง่ายๆนะ
ค่ะ ใช่ค่ะกว่าจะสวมได้นี่ต้องใช้ระยะเวลาบางคนบอกว่าเอามาสวมไว้เฉยๆแล้วก็ไม่ได้มีการ
ฮะ
safety เอาไว้อะเพราะว่ามันจะมีระบบล็อกของเขาอะนะ
ก็คือมันต้อง เหมือนคล้ายๆเข็มขัดที่จะกลัดเข้าไปดังแกรกอ่ะถูกไหม
ใช่ค่ะ อืม
อันเนี้ยต้องใส่ให้เรียบร้อยนะพร้อมใช้งานเอาอย่างเงี้ยต้องบอกแบบนี้คือเพราะว่าเวลาที่เราเกิดเหตุแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
โอ้หนึ่งสติเราห่วงเอาตัวรอดบางทีเสื้อชูชีพเนี่ยที่เราไม่ได้ใส่ไปแล้วไม่ได้กลัดให้มันแน่นเป็นเข็มขัดอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้มันหลุดออกไปได้ความปลอดภัยมันก็จะน้อยลงไงนะ safety ต้องมาก่อนดังนั้นตอนนี้ที่ท่าเทียบเรือแหลมบาลีไฮใครจะไปเกาะล้านต้องโดยสารเรือขนาดใหญ่เท่านั้นและสวมชูชีพตลอดการเดินทางสปีดโบ๊ทงดก่อนนะที่
ค่ะ อืม
ตอนนี้คือเจ้าท่าสาขาพัทยาชักธงแดงขึ้นเสาอยู่ครับ
คือการประกาศดังกล่าวเนี่ยมีขึ้นนะเนื่องมาจากว่าเมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ 23 ธันวาคมที่ผ่านมาคุณผู้ชมคะเกิดเหตุเรือแคทมารานชื่อเรียกว่าซีสโบ๊ทขนาด 2 เครื่องยนต์ค่ะที่เขากำลังจะพานักท่องเที่ยวชาวรัสเซียเนี่ยจำนวน 27 คนกลับมาจากเกาะล้านเพื่อเข้ามาเข้าที่ฝั่งพัทยาเกิดล่มกลางทะเลค่ะคือสาเหตุเนี่ยมันเนื่องจากระหว่างที่ช่วงที่อยู่ในทะเลเนี่ยมีคลื่นสูงค่ะแล้วก็คลื่นลมเนี่ยกระโชกแรงก็ทำให้ท้องเรือเนี่ยไปกระแทกกับคลื่น โอ้โหเขาบอกว่าท้องเรือเนี่ยแตกเลยนะคะ
ครับ
ลำตัวเรือเนี่ยแตกแยกออกเป็น2ส่วนค่ะจนทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยพากันกระโดดหนีลงน้ำแล้วก็มาเกาะกับชิ้นส่วนของเรือค่ะแต่ว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็สามารถช่วยชีวิตนักท่องเที่ยวได้ทั้งหมดนะคะเพราะว่าเนื่องจากณขณะนี้นอกจากภาคใต้แล้วเนี่ยทางฝั่งตะวันออกเองคลื่นลมก็แรงเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
ส่วนอีกความคืบหน้าหนึ่งเป็นเหตุเรือร่มนะคะ
ใช่เป็นเหตุเรือล่มขณะที่กำลังพานักท่องเที่ยว
ค่ะ
จากเกาะหลีเป๊ะมุ่งหน้าไปเกาะลันตาผู้โดยสารมีทั้งหมด 73 คนครับโดยที่ท่าเทียบเรือท่องเที่ยวปากบารามอำเภอละงูจังหวัดสตูลเจ้าหน้าที่ก็อำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ 48 คนจากทั้งหมด 73 คนเดินทางถึงฝั่งเพื่อขึ้นรถตู้แทนการโดยสารทางเรือไปยังเกาะลันตาเกาะพีพีแล้วที่ภูเก็ตครับขณะที่กลุ่มนักท่องเที่ยวที่เหลือได้กลับขึ้นพักบนเกาะหลีเป๊ะหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้ช่วยเหลือทั้งหมดจนปลอดภัยครับ
ค่ะย้อนกลับไปเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นเนื่องจากว่าเรือสปีดโบ๊ทที่ชื่อว่าบันดาหยา19อับปางที่บริเวณเกาะบูบูใต้เกาะบัสซี่นะคะอยู่ทางทิศตะวันออกของเกาะอาดังห่างจากเกาะหลีเป๊ะเนี่ยประมาณ4ไมล์ทะเลด้วยกันขณะที่เดินทางออกจากเกาะหลีเป๊ะมุ่งหน้าไปยังเกาะลันตาค่ะก็เกิดเหตุก็คือเรือเนี่ยไปกระแทกกับคลื่นค่ะคลื่นลมในทะเลมันแรงอย่างภาพที่เห็นเนี่ยแหละค่ะตัวเรือเนี่ยเกิดเป็นรูทะลุเลยนะคะอยู่ที่บริเวณท้องเรือนั่นเอง
น้ำดูสิเชอรี่
ใช่ค่ะน้ำทะเลเนี่ยมันก็เลยไหลทะลักเข้าไปภายในเรือเนี่ยอย่างรวดเร็วนะคะคือเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ให้ความช่วยเหลือนักท่องเที่ยวจำนวน
ครับ
73 คนมีผู้ใหญ่ 70 คนมีเด็ก 3 คนด้วยกันแล้วก็มีลูกเรืออีก 4 คนนะคะไปขึ้นเรือสปีดโบ๊ทพลอยสยาม 559 แล้วก็มีการขนถ่ายสัมภาระของนักท่องเที่ยวขึ้นเรือสปีดโบ๊ทอีกลำหนึ่งชื่อว่าฟาเซียฮาน่า9ค่ะโดยเรื่องนี้ค่ะนายศักระนะคะกปิลการผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลได้ก็พูดถึงกรณีที่มีเรือนำเที่ยวออกไปกลางทะเลแบบนี้เนื่องจากว่ามีคลื่นลมมีฝนตกหนักนะคะก็ให้ทางเจ้าท่าสตูลเนี่ยไปตรวจสอบที่มาที่ไปว่าเรือดำดังกล่าวเนี่ยมีการฝ่าฝืนคำสั่งนำเรือออกหรือไม่ซึ่งหากพบเนี่ยก็ให้เร่งดำเนินการเอาผิดตามกฎหมายได้ทันทีเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยคลื่นลมในทะเลเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงนะคะก็ไม่อยากที่จะให้เกิดอุบัติเหตุอะไรร้ายแรงเกิดขึ้นครั้งนี้ยังถือว่าผู้โดยสารบนเรือทั้งหมดเนี่ยปลอดภัยเจ้าหน้าที่เนี่ยช่วยเหลือเอาไว้ได้ทันนะคะ
ก็เวลาคลื่นลมแรงๆแล้วไปเรือขนาดเล็กเนี่ย
ค่ะ
มันเอาไม่อยู่นะ
โอ้โหก็เห็นไหมล่ะคะว่าไม่น่าเชื่อนะคะว่า
ฮะ
คลื่นในทะเลมันสามารถที่จะทำให้เรือเนี่ยรูหรือว่าแตกออกเป็น2ท่อนได้นะ
คือแรงอัดข้างใต้เนี่ยนะฮะก็เขาบอกว่าเวลามันเจอคลื่นแรงๆนะเหมือนมันโยนตลอดเวลาไง
ใช่ ค่ะ ค่ะใช่
โยนขึ้นโยนลงอะไรอยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ
คือข้างใต้น้ำทะเลเอาอย่างเงี้ยเคยเป็นประสบการณ์เป็นลูกเรือนะเครื่องบินระหว่างเครื่องบินที่จะล่อนลงจอดแบบฉุกเฉินบนน้ำ
ค่ะ ค่ะ
กับบนบก
อืม
นักบินน่ะถ้าเกิดเป็นไปได้เลือกบนบก
อืม
มากกว่าในส่วนของในน้ำเพราะอะไรเพราะว่าน้ำเนี่ยแรงอัดข้างใต้มันแรงมาก
เขาบอกว่ามันเป็นความหนาแน่นนั่นเองคือน้ำเลยเห็นว่ามันเป็นของเหลวมันมีลักษณะของเบาแต่ว่าเมื่ออยู่รวมกันแล้วเนี่ยมันมีความหนาแน่นค่อนข้างที่จะเยอะมากทีเดียวเพราะฉะนั้นเวลาที่มันเกิดอุบัติเหตุเนี่ยความเสียหายมันก็จะเยอะนะคะ
ครับ ใช่ โอ้ ฮะ ใช่ ครับก็มีแต
อืม่
ถ้าเกิดว่าดูหนังนะเรื่องซัลลี่คุณผู้ชมลองไปดูนะที่เครื่องบินลงแม่น้ำฮัดสันที่นิวยอร์กนะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ซัลลี่เนี่ยนะฮะอันนี้คือถือว่าเป็นอีกหนึ่งปาฏิหาริย์ของการบินเลยนะเพราะฉะนั้นเหมือนกันถ้าเกิดว่าเรื่องของน้ำเนี่ยเมื่อมันมีข้างใต้มันมีทั้งคลื่นที่มันอัดอยู่ข้างล่างแรงอัดมันเยอะแบบนี้ดังนั้นฟังคำเตือนกันนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของการที่จะเอาเรือเล็กออกจากฝั่งในช่วงนี้เตือนบ่อยๆแล้วก็ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่าฝนที่ตกหนักนอกจากทางฝั่งอ่าวไทยแล้วในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้
อืม ค่ะ ค่ะ